สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ มาแล้วค่ะม้าสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ นิชนาสวัสดีครับเสียใจด้วยครับ ครับผมขอบคุณครับ มาแล้วครับม้าสวัสดีครับ สวัสดีดีครับป้าเหอะจำกันได้ไหมจำไม่ได้ละสวยขอบคุณค่ะ มามาเป็นไรคะหมาตายอ่ะ ดีครับสวัสดีค่ะพี่ บะบูบูเหรอสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่คนสวยสวัสดีค่ะพีชสวัสดีนะ พี่ล้างจานไหมคะไม่ค่ะ <laughs> สวัสดีครับคนสวย stream ชื่ออะไรครับอยู่จังหวัดไหน ชื่อนางค่ะอยู่สกลนครสวัสดีครับโอ้ขอบคุณบอลลูนครับ50ดาวขอบคุณครับอ๋อฝึกทหารเสร็จแล้วเหรอฝึกทหารเสร็จแล้วเหรอขอบคุณ50ดาวนะขอบคุณค่ะโหลสวัสดีต้นค่ะสวัสดีโต๊ดด้วยสวัสดีนะคะ สวยขึ้นทุกวันจริงหรือเปล่าสวัสดีนะคะ เสียใจด้วยนะป้าไอ้ปั้นมันหายหัวไปแต่ตั้งนานเพิ่งจะเห็นโผล่มาน้องหมาพี่นางตายใช่ไหมครับใช่แล้วเสียเมื่อเช้าครับผม พี่นางคนสวยค่ะหนูมาแล้วสวัสดีค่ะ สวยขอบคุณค่ะ โดนัทมาแล้วสวัสดีโดนัทนะมาแล้วสวัสดีทิลาครับอันยองครับอันยองสวัสดีค่ะคุณเกตวันนี้มีน้ำส้ม วันนี้มีน้ำส้มกับ วันที่นางขี้เกียจ stream แล้วก็ หมาตายด้วยค่ะทุกคนโคตรซวยอ่ะ โคตรจะซวยอ่ะบิวครับผม มาแล้ว <coughs> มาคิดถึงเมื่อวานไม่ได้มา เมื่อวาน stream ดึกอะดิก็เลยไม่ได้มาใช่ปะ พี่ร้องไห้ไหมพี่หมาตายร้องไห้ไปละยกนึงเหมือนแบบ มันตายไวเกินไปอ่ะมันยังเพิ่งกี่ปีเองอ่ะ2 ปี3 ปีเข้าปีที่4มันอายุเพิ่ง4 ขวบเองอ่ะเข้าปีที่4อ่ะ ก็เลยรู้สึกว่า มันไปไวเกินไปแล้วมันป่วยแหละทุกคนมันเป็นแบบมันเป็นโรคปอดอะ ปอดมันติดเชื้อหรืออะไรนี่แหละแม่บอกอ่ะ หมาทำไมเป็นเร็วขนาดนี้ใช่ มาสู้นะขอบคุณครับมาฝึก ลง โรงพยาบาลค่ายสกล ถามจริงถามจริง อยู่สกลเหรอดีครับไม่ได้มาดูนานเลยสวัสดีพี่ปอครับสวัสดีครับ กดหัวใจรัวๆเลยค่ะชอบพี่น่ารักขอบคุณครับผม คนหล่อเขากินทั้งกล่อง คนหล่อเขากินทั้งกล่องกันทั้งนั้น <laughs> บางคนนี่แก่จะลงลงแล้วยังไม่ตายสักทีรู้เลยนะใครเตงคิดถึงเตงจังมาละ <laughs> มาละ มาละพี่ตัวเล็กมาแล้วสวัสดีครับ เปล่าครับเมื่อคืนไม่ว่างโอ้ไม่เป็นไรว่างแล้วค่อยมาสวัสดีครับดีครับแบบนี้ค่อยน่าอ่านหน่อยรักเต็งนะเต็งรักเขาไหม <laughs> หยุดค่ะคุณตัวเล็ก คุณหยุดนะคะคุณตัวเล็กคุณอย่าชวนมอสชวนไอเจมมานะ มาทุกคนอันนี้ทำผมให้ดูไม่มีอะไรทำละ ว่าจะ stream แล้วก็รู้สึกแบบไม่ดีกว่าไลฟ์สดดีกว่า พี่กินข้าวยังคะพี่นางกินข้าวไปแล้วแม่ก็โทรมาบอกว่าหมาตายแล้วค่ะกินข้าวไก่ทอดไปพี่นางสวัสดีครับพี่ทักสวัสดีครับมาสู้ๆขอบคุณครับผมดีครับสวัสดีครับสุดที่พงศ์สวัสดีครับเดี๋ยวมาหวัดดีใหม่อยากได้ดาวค่ะป้าอ้น หัวใจดวงนี้ยังว่างรอเต็งมาจับจอง <laughs> ช่วยด้วย ช่วยด้วยสวยมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ ไม่เล่นเกมเหรอคะวันนี้ไม่ได้เล่นค่ะ น้ำส้มอร่อยลึกซึ้งปอเต็กตึงยืนรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกี่ยวกับปอเต็กตึงด้วยเหรอ หนูดูพี่ตลอดเลยขอบคุณค่ะ น่ารักจัง เดี๋ยวนะ หนีบผมกันแป๊บนึง ผมมันไม่เป็นทรงอะ เนี่ยลงมาทำไมเนี่ยแค่นี้เนี่ยขึ้นไป สู้ๆนะคะขอบคุณครับไลฟ์เล่นเกมซอฟต์แวร์ไม่ได้งับ ทำไมอ่ะทำไมไม่ได้ทำไมเต็งไม่รับรักเขาสิกทีเสียทีเราเสียใจนะเสียทีด้วยนะ เสียทีด้วยนะทำอะไรอยู่ครับทำผมอยู่ไงคะนี่ทำผม สวัสดีทุกคนนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กดไลค์ก็ได้อะ <laughs> ทันมุ้ยทัน งุ้ยเสียเงินไปอุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณคุณฟุก120ดวง support นางขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับผม เงียบแง่น้องพิมพ์ผิดขอโทษครับต้องเอาใหม่นะต้องพิมพ์มาใหม่ รอไลทักเหรอลัดท่งเหรอ <laughs> รอทอเดี๋ยวมานะมาไปไหนไปไหนอะอุ้ยข้อศอกลอกเฉยเตงทำผมแต่เขาทำใจให้รักเธอ <laughs> ไปก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูพี่อีกจำหนูด้วยนะคะได้เลยสวยน่ารักจังขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะใครเข้ามาแล้วก็ทักทายได้แต่ถ้าเม้นไม่ดีก็บินไปเลยนะคะบินไปเลยพิ้วเลยนะคะทุกคน <laughs> วันนี้คือไม่มีอะไรทำ ที่จริงก็ต้อง stream เกมแหละแต่ว่า ไม่ stream ละ น้องชื่อต้นข้าวนะคะโอเคน้อง สุมนวันเนาะ น้องชื่อต้นข้าวใช่ไหม ชอบขนแขนพี่ละนางเนี่ยนะ เป็นคนที่ขนแขนเยอะมากรู้ปะชอบกินเงาะไหมครับชอบครับทำไมจะเลี้ยงเงาะเหรอ เตงกินข้าวยังกินแล้วค่ะเตงมันค้างอะหมามันค้างลองรีเกมใหม่นะ เอ้ยลอง re stream ใหม่กดเข้าออกใหม่ ลบแล้วไอพี่นางมันอยู่ใกล้กัน ลบแล้วเหรอ สวยครับขอบคุณค่ะพี่ ศรีริศักดิ์ขอบคุณนะคะน่ารักสวัสดีค่ะพี่พินเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ หนูอ่านชื่อถูกไหมไปร้านข้าวฝากซื้อเปล่า ไปกินด้วยกันเลยไหมล่ะมีแฟนยังครับคนน่ารักให้ทายค่ะพี่ เธอน่ารักจังนอขอบคุณครับสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีทุกคนเลยสวัสดีนะคะยาม กี่ทุ่มอะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะทุกคนคะใครเข้ามาแล้วนะคะแล้วนางจะบอกกติกาในการเม้นของเพจนี้ก็คือเม้นอย่างสุภาพนะคะทุกคนทุกคนจะเห็นอะไรก็ช่างเม้นอย่างสุภาพนะคะไม่งั้นนางจะแบนค่ะ กินข้าวใช่ไงกินข้าวไม่กินเหล้าหรอกไม่ใช่พี่ตัวเล็กก็จะไปกินข้าวกินเหล้าผมไม่ชอบพอเงาะมันชอบเน่าพอเงาะเน่ามันก็เหงาเนาะ โอเค หายยังหายยังหายยังอะไรหายจ๊ะมาแล้วสวัสดีดาด้าสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยเด้อ มีแฟนยังครับให้ทายค่ะ สวัสดีค่ะพี่แบงค์สวัสดีนะคะ <laughs> ให้พี่นางทายว่าน้องชื่ออะไรนะชื่อต้นข้าวไง สวัสดีค่ะทุกคน ยังไม่มีใช่ไหมครับคนน่ารักไม่บอก <laughs> ไม่บอก สุภาพนี่เหมือนสุราปะเนี่ยเราก็อย่างนี้แหละเราก็อย่างนี้ไงน่ารักขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคำชมเลย น่ารักแค่ในกล้องเหรอทุกคนตัวจริงก็ขยับได้เดี๋ยวไม่ใช่ไม่เกี่ยว My love สวัสดีค่ะฮัลโหล สวัสดีนะ ดูผมดิผมไม่ได้สระก็จะประมาณนี้เนาะ คนไม่ได้สระผมอะเนาะ คอมเมนต์หายอะยังเดี๋ยวมันไม่ดีงับ คอมเมนต์มันหายเหรอหรืออะไรอะงง แพ้จังไอ้เต้า เอายาแก้แพ้ไหม เอายาแก้แพ้ไหมคะ หน้าผากขนาดนี้ สวัสดีครับบักโอ สวัสดีครับ โอ <laughs> ชื่อเฟซเขานะไม่ใช่นางเรียกเขาบักนะ ถ้าผมไปหาคงจะยังไม่มีคนน่ารักหมายถึงอะไรคะ I love you ขอบคุณซับแชร์ด้วยนะดาด้าขอบคุณครับ เดี๋ยวทำผมให้มันสวยๆให้ทุกคนดูแล้วมันสบายตาก่อนนะ ปึ๊บ ขอแค่เห็นหน้าก็หาย แล้วหายอะไรอ่ะหายเหนื่อยเหรอ ไม่เอาไม่เคยแพ้ฮันแน่ ไม่เคยแพ้ซะด้วย ไม่เคยแพ้ซะด้วย ผมนางไม่ได้สระทุกคนรับรู้ได้ถึงความผมไม่สระปะ สวัสดีทุกคนนะฮะ หมานางน่ารักที่สุดขอบคุณครับ ถ้าผมไปหาคนน่ารักยังคงยังไม่มีแฟนนะครับโหพี่จะมาหาตอนไหน และนางกับวันหนึ่งวันไม่มีแฟนก็ไม่มีวันมีก็มีอะพี่ <laughs> มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะวลิศลา สวัสดีครับสวัสดีค่ะฟาวีสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ กินน้ำส้มด้วยกันไหมคะ ทิปโก้เขาไม่ได้จ่ายแต่เขาชอบกินยี่ห้อนี้อร่อย บ้านอยู่ไหนคนน่ารักบ้านนางอยู่สกลนครนะคะ แต่ขอไม่บอกพิกัดแล้วกันหาเอาสกลนครมันแคบ อายุ23ค่ะ สวัสดีครับเด็กหญิงปนัดเอ้ยเด็กหญิงนะนาย สวัสดีค่ะคุณนิกรสวัสดีครับ100ทั้งร้อยทั้งร้อย ก็อะไรนะ ก็ยอมต่อกร เพื่อเต้า เพื่อเต้า เหรอ FC นะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับทุกคนบ้านผมอยู่กรุงเทพไกลกันจังเลยล่ะ <laughs> เขาเพิ่งคลายล็อกดาวน์กันใช่ไหมทุกคนคลายล็อกดาวน์อยู่แถวกรุงเทพเป็นยังไงบ้างคะ โหห่างกัน3 ปีเลยอายุ หมายถึงน้านาง ห่างหรือว่า ยังไงน้านางอายุเยอะกว่าหรือว่าน้านางอายุน้อยกว่า พี่นางกินข้าวกับอะไรคะ พี่นางกินข้าวกับวันนี้เหรอ พี่นางกินไก่ทอดไปเนี่ย สั่งไก่ทอดไปเยอะมากแล้วพี่นางก็กินไม่หมด พี่นางกินไปแค่อันเดียว พอเราสั่งข้าวตอนหิวทุกคนคิดออกใช่ปะ ว่าสั่งข้าวตอนหิวแล้วมันจะสั่งเยอะ แล้วเรามากินจริงๆเราไม่ได้กินเยอะขนาดนั้นแหละ ก็เลยเนี่ยไก่ทอดยังเหลือตั้งเยอะเนี่ย ใช่ค่ะผม20โตเป็นหนุ่มแล้วนี่20ผมอายุ26แต่ผมใจรักนะ26หมาพี่นางชื่ออะไรคะหมาพี่นางชื่อไนเจลค่ะ สวัสดีครับเนนทันไหมสวัสดีเนนนะฮะทันค่ะเนนไว้ผมยาวเท่านาง นานไหมอ่ะเราอยากไว้บ้าง นั่นนางเพิ่งไปตัดผมมา 2-3 เดือนที่แล้วอะเท่านี้ แล้วตอนนี้มันก็ยาวเท่านี้แล้วนางก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะผมนางเป็นคนที่ผมยาวไวมากเพื่อนยังงงว่าแบบเฮ้ยผมยาวไวจังวะเพิ่งไปตัดมาแล้วทำไมผมมันดูยาวไวเกินอะไรอย่างเงี้ย หิวจนกินไม่ได้เดี๋ยว <laughs> วันนี้พี่ที่นางกรค่ะกินส้ม ปลาอย่างเดียว ส้มปลาเอามากินหน่อยน่ารักขอบคุณค่ะพี่กิตติศักดิ์ แล้วเล่น Messenger หรือเปล่าคนน่ารักเล่นค่ะ